ท่านผู้ชมคะเวลาที่น้ำท่วมหนักนะคะเราจะใช้ไฟฟ้าระหว่างชั้นล่างกับชั้นบนให้ปลอดภัยได้อย่างไรอันนี้คือโจทย์ใหญ่ที่สำคัญทีเดียวค่ะตอนนี้ที่ฉันอยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะคะตำบลหาดอาสาซึ่งเป็นพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมหนักเมื่อปีที่ผ่านมานะคะปีที่ผ่านมานี่ระดับน้ำนี่ปริมๆเกือบจะขึ้นชั้น2เลยทีเดียวนะคะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่า PEA นะคะเขาได้เข้ามาช่วยฟื้นฟูระบบไฟฟ้าในครัวเรือนให้กับประชาชนค่ะโดยแยกระบบไฟฟ้านะคะระหว่างชั้นล่างกับชั้นบนนะคะและที่สำคัญเขามีการเปลี่ยนมิเตอร์นะคะยกมิเตอร์ให้สูงขึ้นไปเกือบ3 เมตรให้พ้นน้ำแน่นอนนะคะแต่ยังอ่านตัวมิเตอร์ได้ชัดเจนค่ะ คุณสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธานในพิธี Kick Off ฟื้นฟูระบบไฟฟ้าภายในครัวเรือนที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยโดยมีคุณรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทหัวหน้าหน่วยราชการผู้บริหารและพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมงานณเทศบาลตำบลหาดอาสาอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาท
ที่อำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทนี่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ย มายกระดับมิเตอร์ และก็เปลี่ยนชนิดของมิเตอร์จากมิเตอร์จานหมุน เป็นมิเตอร์อิเล็กทรอนิกส์มิเตอร์อิเล็กทรอนิกส์เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของมิเตอร์ที่นำมาติดตั้งในพื้นที่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค โดยเฉพาะในพื้นที่น้ำท่วมที่อำเภอสัพยาระดับของการติดตั้งมิเตอร์นั้นเราจะติดตั้งที่ระดับ2เมตร70เพื่อหนีน้ำเวลาน้ำท่วมสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ใช้ไฟฟ้า ในขณะเดียวกันเนี่ยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเอง ก็ได้มอบแผงสวิตช์ซึ่งมีทั้งเบรกเกอร์ที่ควบคุมทั้งชั้นล่างและชั้นบน ถ้าชั้นล่างน้ำท่วมก็ปิดชั้นล่าง ข้างบนก็ยังเปิดได้อยู่ แต่ถ้าเกิดไฟฟ้ารั่วเบรกเกอร์เราเรียกว่า RCD เนี่ยนะฮะป้องกันไฟรั่วก็จะตัดสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ใช้ไฟ พื้นที่น้ำท่วมเนี่ยเป็นพื้นที่เป้าหมายที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเองเนี่ยจะดำเนินการติดตั้งเนี่ยทุกพื้นที่ทั่วประเทศที่มีน้ำท่วม
Kick Off ครั้งนี้นี่กี่ครัวเรือนแล้วก็จะขยายไปเนี่ยได้จำนวนมากน้อยแค่ไหนคะ
ผมอยากทำทั่วประเทศพร้อมกันเลย แต่ด้วยการจัดซื้อจัดจ้างจัดซื้อได้จำนวนที่จำกัด ก็เลยเริ่มแรกก่อน 200 ครัวเรือนครับ เป้าหมายทั้งปีเนี่ยทั้ง 12 เขต 74 จังหวัดเนี่ยพื้นที่ไหนน้ำท่วมจะติดเลยฮะ
เป้าหมายของโครงการนี้เนี่ย PEA ต้องการเห็นอะไรคะ
ต้องการเห็นความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้า ซึ่งเป็นภารกิจหลักของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่ได้ขยายเขตไฟฟ้าให้ทุกครัวเรือนให้มีไฟฟ้าใช้ยกระดับความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้าได้สูงขึ้นครับ
ค่ะที่บอกมาทั้งหมดนี่คือฟรีนะคะ
ครับผมฟรีฮะสำหรับการติดตั้งมิเตอร์แล้วก็ติดเบรกเกอร์ของพื้นที่น้ำท่วมฮะไฟฟ้าตระหนักจริงๆฮะงบประมาณก็เลยทุ่มให้กับตรงนี้
ผู้ว่าชัยนาทคะมองโครงการนี้ของ PEA อย่างไรบ้างคะ
ต้องขอบคุณการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแทนพี่น้องชาวอำเภอสรรพยานะครับ คือได้ครบเลยนะครับหนึ่งก็คือแยกไฟฟ้าใช้ระหว่างชั้น
ค่ะ
น้ำท่วมชั้นล่าง ชั้นบนใช้ไฟฟ้าได้นะครับ มีระบบตัด 2 ก็คือไฟรั่วนะครับรั่วปุ๊บก็ตัดทันทีนะครับ ปลอดภัย และที่สำคัญที่สุดนะครับมิเตอร์ซึ่งเคยมีปัญหามากพอเวลาน้ำท่วมเนี่ยต้องตาม
ต้องมายก
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้ายกมิเตอร์ถอดมิเตอร์แล้วก็ใช้ไฟกันไม่ได้ ตอนนี้มิเตอร์เรายกขึ้นไปสูงเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยพี่น้องประชาชนก็สบายใจฮะก็ใช้ชีวิตอยู่กับน้ำได้ เพราะว่าเราหนีไม่พ้นเนื่องจากเรา ชาวสัพพยาเนี่ยเราอุทิศพื้นที่เราเนี่ยเป็นพื้นที่ตั้งเขื่อนเจ้าพระยามานานแล้วนะครับเพื่อคนใช้น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งหมด เพราะฉะนั้นการที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมาดูแลเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกขอบคุณและก็ชื่นใจครับ
ท่านผู้ชมคะขอบุกขึ้นมาชั้น2นะคะนี่ค่ะเขามีเจ้าตัวตัดไฟแบบนี้นะคะแล้วก็แยกการใช้ไฟระหว่างชั้น1ชั้น2ด้วยนะคะมาถามพี่เจ้าของบ้านปีที่แล้วเนี่ยน้ำท่วมเกือบขึ้นชั้น2เลยอะแล้วอยู่กันยังไงมีไฟใช้ไหม
เราต้องยกคัทเอาท์ปิดไฟแล้วเราก็อพยพไปอยู่ที่อื่น
อ๋อปิดไฟทั้งชั้น1ชั้น2เลย
ใช่เพราะมันพ่วงกันอยู่แล้ว
ตอนนี้เนี่ยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเข้ามาติดระบบที่แยกชั้นของการใช้ไฟแล้ว
ดีใจอย่างมากเลยนะคะเพราะมันเกี่ยวกับความปลอดภัยในชีวิต
คือสมมติถ้ามีน้ำท่วมชั้นล่างอีกเนี่ยพี่ก็อยู่ชั้นบนได้
ได้
เพราะว่าปิดระบบชั้นล่างใช้ไฟชั้นบน
ใช่เราก็จะอุ่นใจขึ้นเยอะมาก
แล้วพอได้ตัวตัดไฟ
ขอบคุณหน่วยงานมากๆที่นึกถึงความปลอดภัยของชาวบ้าน
เห็นผู้ว่าบอกว่าจะให้ทุกครัวเรือนที่ถูกน้ำท่วมในเมืองไทยนี่แหละได้ใช้ระบบนี้ด้วยค่ะ
เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะ
และในปี 2565 การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะเร่งติดตั้งในพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วม 74 จังหวัดทั่วประเทศเพื่อให้ผู้ใช้ไฟเกิดความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้ามากขึ้นค่ะ